สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับเราเกม Roblox ครับ map SCP-Bloop นั่นเองวู้ฮู้ แบบนี้ครับเราต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดครับนี่ครับ The Bloop นะครับ แล้วก็นี่มีเรา SCP ที่เป็นสัตว์ทะเลมากมาย เดี๋ยวเรามาใส่ชุดกันดีกว่า ชุดอะไรชุดอันนี้ โอ้นี่ไงเรามีปืน แต่เราต้อง ไหนครับ มี SCP ไหม นั่นหรือเปล่า เราต้องลงไป ดูดำน้ำครับ ไม่มีตัวเลยนะ ไม่เห็นตัวมันเลย ไม่เห็นมี SCP เลย ไว้อะไรอะ เดี๋ยวจะมี SCP อยู่หรือเปล่า น่าใช่ SCP ไหม เหมือนจะเป็น SCP ปลาฉลามเลย ไม่มันเหมือนจะเป็นฉลามเลยนะทุกคน เนี่ย ฉลามมันอยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้ยเดี๋ยว มีเสียงอะไรมา ขอดำลึกๆหน่อยแล้วกัน นี่แหละ มันคือการ์ด ขอว่ายน้ำกลับไปก่อน โมซาซอรัส นั่นอยู่ไหนอะ นั่นเหรอ โอ้ใช่โมซาซอรัสมา ต้องยิงมาแล้ว ทำไมได้ยินเสียง SCP-682 วะ ผมได้ยินเสียง SCP-682 นี่ครับโมซาซอรัส ต้องยิงมาแล้ว นี่เนี่ย ยิงมันก่อนครับ ปากมันใหญ่อยู่นะ เห็นปะ แต่มันไม่ทำอะไรเลย มันโจมตีช้า แล้วก็ยิงมันไป เออ นั่นแหละเพื่อนยิงไป นี่เนี่ย เออ ยิงรัวๆเลย นี่โอ้โหมาแล้วเดี๋ยว มันลอยนี่มันเฮ้ยเดี๋ยวบลูปเดี๋ยวบลูปมา เดี๋ยวโอ้ ขอยิงโมซาซอรัสกับเดอะบลูก่อนแล้วกันนะ โอเค ยิงไป เอาแล้วเอาแล้ว ดำลงไปกัน ไม่นะเพื่อนระวังโดนกินเดี๋ยวรู้มันจะมากินนายเราช่วย ทำไมยิงมัน ยิงแล้วมันไม่โดนเลยนี่ไง โอ้ย ยิงไปเลย ยิงปืนครับ แล้วก็ยิงไปยิงมอซาซาลัส เรียบร้อย ตอนนี้ครับยิงเดอะบลูไป เรียบร้อยไปแล้วครับ ตายแล้วครับเดอะบลู ใช่ไหมตายไปแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  เรียบร้อย ใครบอกว่ามันตายแล้วยังไม่ตายนะครับ เฮ้ยเรือขอขึ้นเรือหน่อย เอาแล้วมันจะมีตัวใหม่มาแล้วยังไงมาแล้ว มันจะเป็นหนอนนะใช่ไหม ยิงมันก่อน ตอนนี้ยิงสะกิดมันก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปบวกกับมัน มาแล้วไหนดูสิมันคือตัวอะไร ตอนนี้ครับเดอะบูฟนะครับก็มาอยู่ครับ นี่คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมัน SCP อะไรนะมันชื่อตัวอะไรนะ SCP 3009ใช่ไหมตัวที่มันเป็นปลาไหลยักษ์อะนะครับตอนนี้เรายิงไปก่อน ทำการยิงครับดูสิว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำการยิงไป ยิงมันไปเรื่อยๆ ดูมัน คอเอียงแล้ว
ดีพวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าว
กระสุนแล้วครับ infinity นะครับ
วิตามินช่วยให้ผิวใส
ยิงได้เรื่อยๆ
ไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
อ้าวเรียบร้อย
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดี
ดำน้ำ
เยอะๆวัน
เดอะบูฟก็ยังอยู่นะ
เรามาแข็งแรงด้วย
แล้วจะมีสัตว์ทะเลมาใหม่ เรามาดูกันว่า SCP ตัวต่อไป หรือว่าสัตว์ประหลาดในทะเลตัวต่อไปมันจะเป็นตัวอะไร มาแล้วคราเคนโอ้โห ไม่นะ ไหนอะโอ้มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยอะไรอะโจมตีเหรอ โอ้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 เดี๋ยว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  ต้องยิงมันก่อน แล้วมันขึ้นมาจากผิวทะเลครับ ตอนนี้ผมต้องการโจมตีอ๋อนี่ไง โจมตีมันโอ้เดี๋ยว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  แล้วก็ทำการโจมตีมัน การยิงไป โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวมันมาทางนี้ ใจหมดมาดิคราเคนนี่ครับโผล่มาตั้งแต่หนวดนะครับ แต่ส่วนตัวมันอยู่ข้างล่างครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำการดำน้ำ ยิงเดอะบูฟหน่อย เอาเดอะบูฟมันกินคนไปหนึ่งคนแล้ว ยิงคาเคนไปก่อน โอ้ยโอ้เรียบร้อยคาเคนกระโดดขึ้นมาโจมตีเรียบร้อยเลยครับ นี่ไง ไม่ต้องโจมตีมัน โอ้ โอ้ วัด ยิงกระสุนเข้าปากมัน นี่เนี่ย เอ้ยหลบทัน อะไรอะเรือ โหระยะประชิด อ่ะ มาครับเดี๋ยวเราใส่ชุดไปก่อน ชุดไหนชุดนี้ ใส่ชุดเลยได้มั้งเนี่ย เราสามารถไปดู SCP ตัวอื่นบ้างดีกว่านี่คืออะไร ตรงนี้คืออะไรนะแล้วก็มา SCP 3000 สปอนครับ โอเคครับทุกคนกลับมาใหม่ครับเมื่อกี้เมมผมเต็มนะ มาเดี๋ยวเรามายิงเมกาโลดอนกันนี่เห็นปะนั่นอะ ใช่เมกาโลดอนหรือเปล่า เฮ้ย เราไปยิงปลาฉลามกัน เอ้ยหายไปแล้ว มันไปอยู่ฝั่งนู้น ต้องว่ายน้ำไป อีก10วิจะมีสัตว์ประหลาดทะเลโผล่มา เราไม่ต้อง <laughs> เราต้องกำจัดมัน โอเค 3 2 1เมกาโลดอนมา ไม่นะ มันมาทางไหน ไหนเมกาโลดอน นั่นเหรอเอ้ยนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวอุ้ยนั่น ยิงมัน เมกาโลดอนอยู่นี่ เพื่อช่วยยิงหน่อย จะยิงให้อยู่ โอ้ ขอไปหลบบนเกาะนั่นกัน โอเค เมกาโลดอนทำการสังหารคนไปแล้ว มันจะมีคนตายนะครับ โอเค เอ้ยเดี๋ยวฉลามลอย เดี๋ยวฉลามมันต้องอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ แต่นี้มันลอยขึ้นมาบนบกโอ้แล้วมันกินคนด้วย โอ้โคตรโหด ลอยขึ้นมาแล้วก็โดดกินคนนะครับ อย่างโหด ยิงมันนี่เนี่ย ดูมันจะไม่ระคายเคืองแล้วนะ ดูดิ มันไม่สนใจเลย หรือว่ามันไม่เจ็บนะ มานี่หน่อยมานี่หน่อย เมกะโลดอน เหมือนไม่สนใจเลยดูดิ เนี่ยยิงไปก็ เพื่อนช่วยยิงไหมเนี่ย ลงเรือมา โอเคฮะ แล้วก็จะมีสัตว์ทะเลมาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไร คราเคนมาอีกแล้ว คราเคนมาฮะ โอ้อยู่ตรงนู้นยิงเลย เอาแล้วโอ้ โหมันจะหนวดครับนี่ ทำการยิงหนวดมัน แล้วมันก็จะขึ้นมาโอ้มันโผล่มาตรงนี้ครับก็กระโดดลงทะเลไป ทำการยิงต่อ แล้วก็จะโผล่มาแต่หนวดนี่ทำการยิงหนวดมาเลย เพื่อนช่วยยิงหน่อย โอ้โห นั่นแหละเพื่อนช่วยยิงมัน เดี๋ยวเพื่อนเราสามารถยิงเรือให้มันลอยได้ด้วย เดี๋ยวลองดู โอเค เรามายิงคราเคนดีกว่าโอ้ มีกระสุนแบบนั้นด้วย โอเคครับโอ้ โผล่มาแต่หนวดนี่ โอเค แล้วก็โผล่มาทางนี้ กระโดดลงทะเลไป เดี๋ยวลองลงทะเลไปดู โอเคฮะ มันจะโผล่มาแล้ว นี่ โอเคโมซาซอรัสมาอีกแล้ว spawn ตรงไหน นั่นไงนั่นไง spawn ตรงไหนเนี่ย แป๊บหนึ่ง นั่นไงนั่นไง spawn ตรงนั้น โอ้ The Bloop The Bloop ก็มา The Bloop โอเคฮะ ยิงไปทั้ง The Bloop เลยโอ้ยเรียบร้อยแล้วเพื่อน โดน The Bloop จัดการไป ทำการ The Bloop ยิง The Bloop ไปฮะ เราทำการยิง The Bloop ก่อน เพราะตัวนี้มันโหดครับ แต่โมซาซอรัสก็โหด แต่ว่ามันโหดน้อยกว่า The Bloop มาดิ The Bloop มากินเร็ว โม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  โมซาซอรัส Hello Hello my friend กินข่อยหน่อย เรียบร้อยครับเพื่อน โดนกินไปแล้ว The Bloop Hello โอ้ เรียบร้อย โดนโมซาซอรัสกินไปเรียบร้อย แอะ <laughs> โดนงับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย